เอานะครับผมหลังจากจบเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ 27 ไปนะครับผมเราก็จะนำสถิตินะครับผมที่ถูกบันทึกโดยออปตาโจนะครับผมมาบรรยายให้ท่านผู้ชมนะครับผมรับทราบรับฟังกันนะครับผมสถิติที่1นะครับผมแฮร์รี่เคนนะครับผมทำประตูจากลูกโหม่งนะครับผมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปแล้ว 8 ประตูนะครับผมซึ่งเป็นรองเพียงแค่ดันแคนเฟอร์กูสันคนเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ทำได้ 9 ประตูนะครับผมในปี 1997 ถึง 1998 นะครับผมก็ถือว่าถ้าแฮร์รี่เคนเนี่ยทำประตูได้จากลูกโหม่งอีก 1 ประตูก็จะเทียบเท่าดันแคนเฟอร์กูสันทำไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าทำ2ประตูก็คือทำลายสถิตินั่นเองนะครับผมสำหรับดาวยิงคนนี้นะฮะต่อมานะครับผมก็เป็นคริสตัลพาเลซนะครับผมของแพทริกวิเอรานะครับผมที่เป็น ทีมแรกนะครับผมนับตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2004 นะครับผมที่ยิงไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งนะครับผมใน 3 นัดล่าสุดนะครับผมโอ้โหคือยิงไม่ตรงกรอบ 3 นัดติดนะครับผมเป็นอะไรที่แบบตีนบอดสุดๆนะครับสำหรับนักเตะต่อมานะครับผมเป็นสถิติของแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับผมก็เป็นโอเลวัตกินนะครับผมที่ทำประตูเกมเยือนนะครับผม4เกมติดนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสถิติยาวนานที่สุดนะครับผมนับตั้งแต่เดอะไวท์ยอร์คเคยทำไว้นะฮะตั้งแต่ปี 1998 เลยทีเดียวนะครับผมต่อมานะครับผมกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับผมก็ทะยานขึ้นเป็นอันดับ 2 นะครับผมของนักเตะที่อายุไม่เกิน 21 ปีนะครับผมที่ยิงให้อาร์เซนอลมากที่สุดนะครับผมทั้งหมด 23 ประตูนะครับผมแซงหน้านิโคลัสอเนลกาที่เคยยิงไว้ 21 ประตูนะครับผมแล้ว อันดับ 1 นะครับผมก็เป็นบูกาโยซาก้านะครับผมที่ยิงไป 27 ประตูนะครับผมแหมถือว่าเป็น หัวใจหลักสำคัญทั้ง2คนนะครับผมสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็ทำลายสถิติรุ่นพี่มาได้ด้วยนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เป็นคาเซมิโร่นะครับผมเป็นผู้เล่นคนแรกนะฮะที่ได้รับใบแดงนะครับผม2ครั้งนะครับมาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียวนะครับผมก็ครั้งล่าสุดก็เป็นเนมันยาวิดิชนะครับผมที่ทำไว้ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2014 นะครับผมตอนนั้นก็เป็นยุคของเดวิดมอยนะฮะต่อมานะครับผมก็ยังคงเป็นสถิติของนักเตะอาร์เซนอลนะครับผมอย่างผู้เล่นคนใหม่นะฮะอย่างเลอันโดทอสซานะครับผมกลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับผมที่ทำแฮตทริกแอสซิสต์นะครับผมไม่ใช่แฮตทริกจากการยิงประตูนะครับผมเป็นแฮตทริกจากการทำแอสซิสต์นะครับผมในครึ่งแรกของเกมเยือนนะครับผมถือว่าเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับผมคือจดจำไปอีกยาวนะครับผมต่อมานะครับผมมาดูที่กุนซือกันบ้างอย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับผมก็ช่วยทำให้อาร์เซนอลนะครับผมกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษนะครับผมที่ชนะเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ชนะในบ้านนะครับผมเป็นชนะลอนดอนดาร์บี้ในเกมเยือนนอกบ้าน 5 นัดติดต่อกันนะครับผม แต่ที่โหดกว่านั้นก็คือไม่เสียประตูเลยสักประตูนะครับผมนี่แหละครับผมทีมที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับต่อมาก็ยังเป็นเลอันโดร ทรอสซาคนเดิมนะครับผมเลอันโดร ทรอสซานะครับผมจัดเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับผมนับตั้งแต่ที่ซันติกาโซล่าทำไว้ในปี 2012 ถึง 2013 นะครับผมที่ทำได้ทั้งแฮตทริกในการทำประตูนะครับผมแล้วก็แฮตทริกในการแอสซิสต์นะครับผมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นเดียวนะครับผมก็แฮตทริกในการยิงประตูก็เป็นตอนที่เขายังอยู่กับไบรตันนะครับผมเมื่อช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็แฮตทริกในการแอสซิสต์ก็เป็นเกมเมื่อคืนที่เจอกับฟูลแลมนั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะที่ถือว่าอาร์เซนอลซื้อมาแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องมีการปรับตัวนะครับผมถือว่าโคตรโหดนะฮะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยสถิติของอาร์เซนอลอีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้อาร์เซนอลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมเป็น2ทีมนะครับผมในลีกชั้นนำของยุโรปนะฮะที่มีผู้เล่นทำประตูได้มากถึง10ประตูนะครับผมทั้ง3คนนะครับผมอาร์เซนอลก็จะมีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับผมที่ยิงไปทั้งหมด12ประตูนะครับผมต่อมาเป็นบูกาโยซาก้า10ประตูแล้วก็มาร์ตินโอเดการ์ดอีก10ประตูนะครับผมส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมอันดับ1เป็นเอ็มบัปเป้19ประตูนะครับแล้วก็อันดับ2เป็นเนย์มาร์13ประตูนะครับผมแล้วก็เมสซี่นะครับผม13ประตูเท่ากันนะครับผมก็3คนนี้นะครับผมก็เป็นคนที่ช่วยให้อาร์เซนอลนะครับผมที่เขาเรียกว่าเป็นช้างที่ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เนี่ยตอนนี้เป็นช้างที่มีปีกแล้วก็บินสูงเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ3ประสานในแนวรุกอย่างมาร์ติเนลลี่ซาก้าและก็โอเดการ์ดนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นสถิตินะครับผมที่ถูกบันทึกโดยออปตาโจนะครับผมหลังจากจบสัปดาห์ที่ 27 ของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ